สวัสดีครับเช้าวันจันทร์ครับวันจันทร์ที่27 ธันวาคม 2563 ครับ เนื่องด้วยสถานการณ์โควิดครับก็เลยต้องมานั่งกินมาม่าครับนี่ น้องก็กินมาม่าเถ้าแก่ไม่ออกไปไหนครับข้าวไปชิกตังก็ไม่ได้ปกติได้กินข้าวชิกตังทุกเช้านะครับเนาะ ก็สถานการณ์เปลี่ยนแปลงไปก็เลยนั่งกินมาม่าต้มมาม่าทุกวันครับเช้ากลางวันเย็นแล้วกลางวันมีข้าวอยู่ครับตอนเย็นก็มีมาม่าให้กิน กินมาม่า2คาบครับ กับ2มื้อเช้ากับเย็น กินจนน่าจะเป็นมาม่าอยู่แล้วครับเมื่อไหร่จะหายไปทีเนาะโควิดนี่เนาะ ลำบากลำบนเหลือเกินครับดู แต่งานไทยในเกาหลีใต้นะครับ ชีวิตการเป็นอยู่ก็แบบนี้แหละครับช่วงโคโรนาครับดูน้องเขากิน พากันนั่งกินต้มมาม่ากัน แยกกันไปหมดแล้วครับ ไปไหนก็ไม่ได้ เถ้าแก่ก็มาคอยมาตรวจ ทุกวันเสาร์ วันอาทิตย์ครับมาตรวจว่าใครอยู่ห้องบ้างห้ามออกจากห้องครับ วันนี้ก็ ผมก็ลัคกี้ดำเนินรายการก็ มารายงานข่าวประจำวันให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ ว่าสถานการณ์โควิดมันแย่ขนาดไหนเนาะในเกาหลีใต้ครับ แต่ว่าผลตรวจตอนนั้นผมตอนอาทิตย์ที่แล้วผมก็ตรวจไปแล้วแหละแต่ไม่เจอเชื้อเนาะ เถ้าแก่ก็เลยสั่งห้ามไม่ให้ไปกินข้าวชิกตังครับ ก็เลยซื้อมาม่ามาให้พนักงานกินเป็นกล่องข้างหลังครับ 2-3 กล่องนั่นแหละครับ หยุดคริสต์มาสเมื่อกี้3 วันก็กินแต่มาม่าไม่ให้ออกไปไหน ดีเหลือเกินเถ้าแก่น่าจะคิดได้เนาะ น่าจะซื้อหมูซื้อเป็ดซื้อไก่มาให้พนักงานเพื่อให้พนักงานออกไปไม่ไปออกไปข้างนอกเนาะ ให้กินแต่มาม่างี้ก็เหลืองตายสิครับ <laughs> โอ้แซ่บว่ะ ทางได้ยังงานนั่น
แซ่บอยู่
แซ่บอยู่โอ้แซ่บก็แซ่บมันตัว แซ่บเหมือนกันละครับนี่ครับ
หิวเนี่ย กินก็บ่ได้มีแฮงเฮ็ดงาน
กินแต่มาม่าอะไรก็เหลืองหมดแล้วครับ ดูข่าวหมู่บ้านคนไทยในชอนั่นติดประมาณ84คนแล้วครับ
พัดไปที่หรอพี่
84คนแล้วอยู่ ติดหลายครับ
อันตรายเลยเนาะ
อันตราย
ไปใช้ก็ได้
ไปใส่มาใส่กันลำบากก็เลยต้องทนนั่งกินมาม่าไม่เพื่อความปลอดภัยของเจ้าของครับ เฮ็ดงานมาเนี่ยเป็นพี่น้องเอ้ยยกแต่เหล็ก มันก็เมื่อยตัวเนาะ <laughs> ยกแต่เหล็กครับเหนื่อยนะ
เอาสะก่อน
มาเด้อครับ มาครับกินมาม่ากัน
เจ้ากระไดกลับบ้าน
ตอนเช้า แทนข้าวเช้าครับปกติที่กินอาหารชิกตังเนาะ มีหมูมีเป็ดมีไก่เนาะ มีเนื้อ สถานการณ์เปลี่ยนไปแล้วตอนนี้ก็ นั่งกินมาม่าอยู่โรงอาหารแทน แซ่บคือกันครับแต่ว่ากินเยอะๆก็ไม่ดีเนาะ ตรงนี้ก็ต้องกินไปก่อนครับเพราะว่าไม่มีอะไรกิน เถ้าแก่ก็ให้มาเท่านี้ ถ้าพนักงานออกไปข้างนอกไปไหนก็ไม่ได้ไปซื้อข้าวก็ไม่ได้ครับ ก็ลำบากหน่อยช่วงนี้ครับ เพื่อนๆที่อยู่เกาหลีก็ หาวิธีป้องกันด้วยนะครับ คือเว้นระยะห่างก็สวมแมสออกไปข้างนอกนะครับไปหมาดไปอะไรเนาะ เว้นระยะห่างแล้วก็หมั่นล้างมือล้าง เจลแอลกอฮอล์บ่อยๆนะครับเพื่อฆ่าเชื้อนะครับช่วยได้ครับ ส่วนการเปิดมาทำงานที่ สอบมาเกาหลีช่วงนี้ก็คงจะระงับไว้นะครับเพราะว่า ดูสถานการณ์เกาหลีก็ระบาดหนักหนักขึ้นเรื่อยๆครับทุกวันนี้ เพิ่มขึ้นทุกวัน ก็คงจะยากหน่อยครับ ต้องรอเดี๋ยวถ้าเปิดยังไงเดี๋ยวผมเนี่ย จะมา แจ้งข่าวใน YouTube แล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะมาลงให้ว่าเปิดรับสมัครวันไหนเนาะผมก็พยายามติดตามข่าวอยู่ครับแต่ว่าตอนนี้สถานการณ์โควิด ระบาดเยอะเหลือเกินครับ เขาก็เลยยังไม่เปิดครับ มันก็ ส่วนน้องๆที่สอบผ่านแล้วก็ตอนนี้ก็ทยอย ตอนนี้เขาบอกว่าเขาจะรับโควต้าประมาณ 52,000 คนทั่ว ทุกประเทศนะครับไม่ให้แต่ประเทศไทยนะครับ รอบอุตสาหกรรมและ รอบเกษตรและก่อสร้างนะครับ อุตสาหกรรมน่าจะได้เข้ามาแล้วมั้งเพราะว่าเขามีโควต้า สัญญาจ้าง 52,000 คน ต้องรอดูต่อไปครับติดตามข่าวต่อไปเนาะเดี๋ยวเปิดรับสมัครเดี๋ยวผมจะมาแจ้งข่าวอีกทีหนึ่งนะครับ ตอนนี้คือยังไม่เปิดตอนนี้เขาก็วุ่นวายอยู่กับโควิดนี่นะครับดูผมดูสิ กับข้าวผมก็กินต้องกินต้มมาม่าทุกวันตอนเช้า แล้วก็ตอนเย็นกับข้าววันก็มีแค่ตอนเที่ยงครับ สถานการณ์ก็แย่ขนาดไหนพี่น้องก็ดูนะครับเนาะ ทำงานในเกาหลีก็ไม่ใช่ว่าสบายครับลำบาก กับข้าวกับปลานี่แหละครับ ลำบากเหมือนกันทำงานก็หนัก ยกเหล็กก็มากินต้มมาม่ายกเหล็กห่อเดียวก็มาม่าก็หมดแล้วห่อหนึ่งครับนี่ ไม่กินไม่ได้ก็หิวครับไม่กินก็หิว ส่วน คนที่จะกลับบ้านช่วงนี้ก็ต้องจองคิวครับต้องรอคิวเนาะ จะมีคิว ที่กักตัวแบบตัวเองก็มีครับ ผมอ่านข่าววันนั้นก็มีเที่ยวบินอยู่ตลอดแต่ว่าต้อง เสียค่าใช้จ่ายเองถ้าต้องการกลับด่วนอะไรประมาณนี้ครับแต่ว่าถ้า ไม่เสียค่าใช้จ่ายเองกักตัวเป็นรัฐบาลก็ต้องรอคิวครับ ไม่ว่าทำพาสปอร์ตก็ต้องจองคิวก่อนล่วงหน้าทั้งนั้นก็ไปทำไม่ได้ครับเพราะว่า สถานการณ์โควิดมันระบาดเยอะนะครับเนาะ ต้องเข้าใจ วิธีกักกันโรคต้องเข้าใจระบบการป้องกันโรคของเกาหลีด้วยนะครับเพราะว่าไม่ว่าเกาหลีหรือไทยแล้วครับ เขาต้องมีการ วางแผนแล้วก็ มาร์ค อันนี้ไว้ล่วงหน้าครับ คลิปนี้ก็เป็นการประชาสัมพันธ์ข่าวให้พี่น้องได้รับรู้นะครับว่าสถานการณ์โควิดในเกาหลีใต้เป็นยังไงเนาะ คือก่อนนี้นะครับอย่างที่เห็นนะครับ นั่งกินต้มมาม่าเลยนะครับ หนักไม่หนักก็ดูเอานะพี่น้องเนาะ ผมก็เป็นหนึ่งในแรงงานไทยในเกาหลีใต้นะครับ คนหนึ่ง เพื่อนหลายคนก็บ่นลำบากไปไหนก็ เพื่อนๆที่อยู่เกาหลีก็ไปไหนมาไหนก็สวมแมสนะครับหมั่นล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์บ่อยๆนะครับแล้วก็ เว้นระยะห่าง ในการนี่นั่งรถเมล์ก็พยายามปิดจมูกปิดอะไรให้ดีนะครับแล้วก็ลงรถเมล์ก็ต้องล้างด้วยเจลทำความสะอาดนะครับหาซื้อไว้ได้นะครับหาซื้อได้เลย อยู่ไดโซก็ราคาไม่แพงนะครับเจล ต้องพกติดตัวตลอดครับล้าง ไม่อย่างผมไปตลาดผมล้างทุกกับ ทุกร้านที่ผมเข้าครับออกมาปุ๊บก็ต้องล้างตลอดอะ ส่วนมากไปตอนนี้ก็ไปวันเสาร์ที่แล้วผมก็ไปซื้อนม ไปรีบไปรีบมาครับคือมาร์กจุดไว้เลยแล้วก็ไปแล้วก็ซื้ออะไรสิ่งที่ต้องการก็ออกมาเลยครับไม่ได้อยู่นาน ไม่เกิน10 นาทีครับซื้อของง่ายๆกลับมาขึ้นรถเมล์กลับห้องเลยครับแค่นั้นเลยครับ คลิปนี้ก็ลัคกี้ขอจบคลิปที่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยว ต้องขอรับประทานมาม่าก่อนแล้วก็ ดันขึ้นห้องต่อไปนะพี่น้องเนาะ แซ่บ แซ่บครับมาม่า แซ่บสุดยอด อร่อยครับ แต่ คลิปนี้แค่นี้เลยครับ ให้คนละห่อ มาม่าก็จะหมดแล้วเดี๋ยวผมเขามาให้ดูอีกเอามาให้อีกครับ เดี๋ยวผมขอทานน้ำ ให้ดูเนาะว่า ตอนนี้เกาหลีแย่ขนาดไหนนะครับเนาะกินได้กินแต่อาหารก็กินแต่มาม่า ไปไหนก็ไม่ได้ เดี๋ยวผมให้ดู เขาซื้อมาให้เป็นลังๆนะครับอันนี้มันคือมันหมดแล้วนะครับเหลือแค่2ลัง ดู เนี่ย มาม่า ดูซื้อมาให้ เหลืออยู่แค่นี้นะครับเหลือ2ลังปกติซื้อมา5ลังครับตอนนี้มันหมดแล้ว ครับก็ขอจบคลิปนี้ก่อนนะครับครับสวัสดีครับ บ๊ายบายครับเคลียร์กันคลิปหน้าเนาะ